ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
กี่โมงเริ่มอ่ะ
ว่ามึงต้องไปหายืมมอไซค์ไวเกียร์ทาง
เออพี่มีมอไซค์ให้ผมปะ
ไม่มึงไปซื้อดิรวมตังค์ไปซื้อดิเดี๋ยว
กี่โมงเริ่มอ่ะฮัลโหล
จำกัดอยู่เลยมึงจะเอาเหี้ยอะไรกับมอไซค์
เอาพี่หายร้อยนะ
มันไม่มีไงไงมอไซค์มันยังหาจากไหนล่ะ
พี่ส่วนใหญ่มันเอามันเอาปืนไอ้เล่นรถไอ้นี่นะรถไอ้ใหญ่ๆรถพี่เกียร์
ร้อยร้อยวันนั้นพี่เฉย
ต้องรอจังหวะแรง
ใช่ไปเล่นรถกบไปเล่นรถกบกับรถรถไอ้นี่รถจักร
รถเฟอร์รถเฟอร์ด้วย
ยืนพื้นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนี่หว่าถ้ายืนพื้นไอพร
ใช่พี่ลองพี่ลองขับมาเรื่อยๆอ่ะแบบไม่ต้องเบรกไม่ต้องบูท
แอนปืนมีกี่บอกครับแอนแอน
โอ้ไฮไลท์
ห้ากระบอก
ดีดูว่าฮาตายหาเลยนั่นน่ะ
ที่ที่ที่เขาที่เขาบอกว่าจะจะตำรวจตกน้ำป่ะ
ไอโจ
ใช่ใช่
ไอโจ
เบรกหนึบจังวะ
แต่กูอุ้มแบรี่หายนะ
คือเขาเกียร์นี่คือไม่ใช่ว่าอุ้มหายนะแต่คือสร้างวีรกรรมแบบว่าฮาไปมากมายแล้วก็เลยตั้งชื่อเขาเกียร์นะแล้วถึงตั้งว่าลายเกียร์นะ
ไม่แล้วมึงอุ้มไอ้แบรี่หายไงว่ามอไซค์
เออไอ้เหี้ยอุ้มหายจริง
ได้มันมันมันกดยังไงวะ
ไอ้แมนถ้าเราไปอุ้มในเมืองสู้ตำรวจไหวปะวะ
ไม่ได้พี่ไม่ไหวเลย
ต่างเลยวะถ้าความ
ผมผมผมเข้าไปแต่ว่ามัน
ยังไง
เยอะอยู่นะพี่แต่ว่าผมเนียนอะ
ยังไงต้องต้องต้องเข้าขึ้นเขาพี่เขาเอาไว้
ตำรวจแรงอย่างเฮียมึงขับเข้าในเมืองก็ชิบหาย
เขาอ่ะเขายื้อไหวแน่นอนพี่ชิวจัด
เออแต่ไอ้มุมไอ้เปรมอะพี่ได้โคตรนานนะไอ้ที่ที่มึงบอกว่าให้พี่ไต่ไต่ฝั่งไอ้เนี่ยอะไรว่าไอ้เขาข้าทหารไต่ฝั่งฝั่งไอ้เนี่ย
ไม่แล้วคันในบินเนี่ยกูคิดว่าเป็นมันตลอดกูเสี่ยวตูดตลอด
เยอะนานจริงเว้ยเปรมเยอะนาน
พี่เขาไปยิงแล้วพี่ข้างหลังพี่
หลอมาแล้วหลอมาแล้วหลอ
เ
ซตหน่อยดิเข้าไปชนแล้วถอยกลับมาที่เดิมเข้าไปชนแล้วถอยกลับมาที่เดิม เข้าไปชนลึกๆแล้วถอยกลับมาที่เดิม เข้าไปชนได้ดิขับเข้าไปชนได้ดิ ไม่ต้องกลัวรถพัง
ปืนนะ
ชนหน่อยชนหน่อย
แท็กหลังไฟถือปืน
แล้วก็มาแล้วก็มาหน้าคุกจังหวะแรกชนเสร็จแล้วก็มาป้ายเขียวกลับมาใต้ป้ายเขียว
หนึ่งนะ
กลับมาใต้ป้ายเขียว
เขาจะเอาแท็กชมพูนะรถใครอ่ะ
นะ
เขาจะเอาแท็กชมพูนะ
แซมแซมแซมเดี๋ยวรอยิงทีนะ
โก้โก้
แท็กชมพู
ใครตกพูดนะใครตกรถผมจะพังนะพี่ไอแปด
รอ ชมพูไปแหลมๆนะดิ
มาเลยออกมาเลยออก
คันคันที่รถโฟกัสไปแหลมๆนะดิไปแหลมๆหน่อยแท็กชมพูแหลมๆหน่อย
ป้ายเขียวเลย
หมูมันป้ายเขียว
ไม่หรอเขาเขารถป่ะ
เลสเลสถ้าจะดับดับใต้ใบเขียวถ้าจะดับดับใต้ใบเขียวไอ้พวกเราหมูมาใต้ใบเขียวหน่อย
เฮ้ยจะดับนะ
ตรงไหนพี่ไปดับตรงไหนใต้ใบเขียวปะ
ไอ้ไก
ไหลมาถึงใต้ใบเขียวไหม
เดี๋ยวได้ เขียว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 
เอ้ยมากลุ่มใต้ใบเขียวมากลุ่มใต้ใบเขียว
พังพี่เฟอร์พังเฟอร์ลงแล้ว
ดับนะผมดับ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปเขาตกไปเขียวเลยไปไปเขียว
ลงลง
ลงแล้วลงแล้ว
พี่พี่พี่ลงเซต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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลงเซตก่อนลงเซตก่อน
ตรงป้ายเขาโดนเยอะนะอีพีผมอ่ะ
เฮ้ยฟังฟังหรือฟังปืนปืนสองห้า
ลูกระวัง
ลงรอบ
เฮ้ยพี่ที่บอกพี่
กูไว้กูไว้เล่นขวามาเล่นขวาอย่าไปซ้ายอย่าไปซ้ายมาเล่นขวามาเล่นขวามาเล่นขวามาเล่นฝั่งสะพานเขียว
ฝั่งไปเขียว
เพื่อนเรา เฮ้ยมาฝั่งสะพานเหมืองฝั่ง
เฮ้ยโฟกัสปืนหน่อยโฟกัสปืนหน่อยเฮ้ยปืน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 วงพี่
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ปืนวงเห็นป่ะปืนวงเห็นป่ะปืนวงเห็นป่ะ
กระจายมันกระจายจัดเลยเอาศพไปไปทางสะพานเหมือง
เออปืนวงอ่ะปืนหน่อย
ชมพูนะปืนหัวชมพูปืนหัวชมพู
พี่บินปืนแท็กไปได้พี่
เวลา
ปืนหัวชมพูกายซ้ำไปกายซ้ำไปหัวชมพูพี่เรื่องซ้ำหน่อย
ปืนหล่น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  ตัวนี้แมน
ขอเอาเพื่อนในบอลกลับไปหน่อยนะเอาไปสะพานเหมืองนะเว็บเสี่ยว
ไอ้อะไรวะรถไฟ
รางรถไฟส่งข้างบนพี่ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบนบนเขาบนเขา
เตะให้กูเตะให้
เรือมันหนึ่งมันหนึ่งชิ้น
เตะให้กูดิเตะเตะ
ไฟปืนไฟหล่นไฟมึงมามึงมา
แล้วแล้วแล้ว
ดึงศพมาดึงศพมาสะพานเหมืองดึงศพมาสะพานเหมืองดึงศพมาสะพานเหมือง
เขาลงอยู่ในไฟ
ดูไว้ดึงศพมาสะพานเหมือง
นี่นี่นี่
อ่ะรางรถไฟหล่นสองหล่นสอง
สะพานเหมืองเพื่อนโดนสะพานเหมืองเพื่อนโดน
ไม่รู้จะเรียกยังไงวะน้องพี่ต้องเข้ามา
กูไปสะพานเหลืองก่อน
ไปนี่ข้อหาคุกเข่าเมื่อกี้
มันดูในไฟปะวะ
ได้ได้สองคนลงสี่ได้ลงสี่กูอะ
พี่พี่
เฮ้ยดึงศพมาหน่อยดิไม่มีศพมาเลยไม่มีดึงศพมาเลยอุ้มศพหน่อย ไม่มึงตอนนี้มึงต้องดึงศพมาสะพานเหมืองเว้ยถ้ามึงไม่ดึงศพมาไฟมันจะกระจายมึงต้องดึงศพมาเล่นฝั่งเดียว
ไอ้ไปเอาคืนเหรอ
แซมกลับมายืนว่าศพดิแซม
ไปเอาคืนพี่เหรอเมื่อกี้
ศพศพสะพานเหมืองนะศพสะพานเหมืองสะพานเหมืองนะ
เฮ้ยขึ้นรถเลยบ้าฮัลโหลขึ้นรถออกมาแล้ว
ติ๊บหลังเขาติ๊บ
ผิดสลับผิดจีชุบแล้วชุบแล้ว
ปืนกลางไฟปืนกลางไฟเอามีดไล่หน่อยเอามีดไล่หน่อยเป็นมีดไล่หน่อยปืนกลางไฟอ่ะ
ยิงกูจอนจอนยิงกูเพื่อน
สะพานเหมืองเขาจะลงมานะพี่แท็กเขา
เออพี่เห็นอยู่ไปพี่เห็นอยู่
ไม่ลงกูชน
ชิดชิดชิด
ตรงไหนพี่บินตรงไหนพี่
เฮ้ยมันมันมันเหมือนกัน
เอาพาดบนเอาพาดบนเอาพาดปีหน่อยปีหน่อยมาชุบดึงศพออก
ไม่ได้ยินพี่
ฮัลโหลมันมีมีมีทำศพอยู่แล้วมีทำศพอยู่แล้ว
ฟังเหมืองนะ
ฝั่งเหมืองฝั่งเหมืองฝั่งเหมือง
ได้ได้ได้
บอกนะ
ฟังเหมืองฟังเหมืองทำศพฟังฟังเหมือง
มีคนหนึ่งหน้าคุกไกลๆพี่
เออพี่ตามอยู่ไปพี่ตามอยู่
มีปืนอยู่กับผมก็บอกหนึ่งนะผมอุ้มให้ได้คน
ตรงไหนตรงไหน
โจพี่โจมาพี่โจ
ไม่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 เดี๋ยวได้
ไอโจพี่เรียกเองนานแล้วว่าน้องพี่ต้องเข้าอ่ะ sorry
มึงขึ้นรถตามตามตามหาเพื่อนหน่อยมันเอาออกไปเยอะมันเอาออกไปเยอะ
เจอเจอเจอไอ้ตรงดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมแท็ก
รถว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเอารถออกไม่ได้ว่ะ
พี่มันมันซ่อมออกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันซ่อมมันดับอยู่ดิ
มันคือเขาเล่นไม่สนแบบว่าไม่สนไฟอ่ะเขาเอาศพออกอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
สกอร์
สกอร์ว่ะเขาแต่สกอร์
ต้องรอ
เทียมดาวเทียมดาวเทียม
เขาเอาตะกอเอลเอลไม่เอาเลยเหรอ
เขียนรถได้พี่บินเขียนรถเขียนรถเขียนรถ
เข็นรถได้เหรอ
เข็นรถออก อี พี ได้นะพี่
เอาไม่บอกแต่แรกมาอุ้มศพก่อนก่อนไปเข็นรถมาเอาศพก่อน
ข้างคุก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 
มาเอาศพก่อนใครไปเข็นมาเอาศพก่อนใครไปเข็น
แท็กเท้าแท็กเท้าหน้าคุกที่
เดี๋ยวไปก่อนเพื่อน
ใครใครใครว่างช่วยพี่เรื่องเข็นรถหน่อยดิ
ไม่ใช่เพื่อนมึงมานี่ก่อนมามามาพักก่อนมึงมาถือศพก่อนแล้วดูดูศพปืน
หายว่ะ
มาถือศพก่อนแล้วหาศพปืน
เน่เน่กูแยกไปแล้วนะไอไอตรงนั้นมีปืน
ตำรวจมามารอเลยอ่ะคืออะไรวะ
ตรงนั้นไม่มีปืนผู้ปิดตรงนั้นไม่มีปืน
แยกกันห่อป่ะพี่ถ้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่หมายถึงว่ามาหาศพปืนก่อนโหลฟังกูดิมาหาศพปืนก่อน
ไกลอ่ะจบไงพี่พี่เปรม
จีจีจี
ปกติได้กดจีป้นอ่ะ
จีอ่ะ
หาศพปืน
ปืนตัวนั้นแหละปืนไอ้ทิศเข็นออกมาหาพี่ก็ได้มันพี่พาพาเอาศพแล้ววิ่งออกมาหาพี่ก็ได้มึงเห็นปะ
เฮ้ยมีแท็กเทาเข้าไปในไฟมึงเห็นปะน่ะ
ได้ได้พี่บินผมเอง
อะไรวะ
ไม่ถือศพดิเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาโฉบศพนะ
ก็เนี่ยมันมันไม่มีคนมาถือศพบ้ามึงไปไหนกันหมดอ่ะ
มาถือศพมาถือศพ
มันอยู่บนเขา
เจอคนมีปืนเจอคนมีปืนให้ใคร
เฮ้ยศพผมปืน
พี่แยกไว้ดิแยกแยกไว้
มาที่มาที่มาที่มา
ให้ทีให้แวนเลยให้แวนเลย
พี่มันโดนเอาไปทิ้งเยอะพี่
ที่หลังที่หลังที่หลัง
อี พี หมดแล้ว
เทศเทศหลังเทศเทศ
ซ่อมรถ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 
อยู่ตรงศพเลยพี่
ขนาดนี้วะ
พาไปพาวได้มีใครรถว่างปะ
มึงอ่ะมึงอ่ะ
โจขาว
ฮัลโหลหาเพื่อนก่อนป่ะห้าห้าคนเหรอ
ไม่กูไม่ได้
ห้าคนนี่หาไปใครปะวะ
ศพเหลือ
พี่เฉินหายไปไปละ
เหลือศพศพนึงไอ้เฉินหน้าโดนออกที่เราหายไปห้าหน้าโดนออก
มามามาพี่
เหลือสองจับศพหน่อยศพศพเกินเหรอสรุป
ศพเกิน
เหลือศพนึง
เหลือหลายศพเลย
เหลือสี่ห้าศพเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันจะไอ้ที่เราหายไปห้าแล้วสี่หายไปสี่
กูเจอกูเจอพ่อสองคนตรงเผา
ไหนไหนผมไปผมไป
พี่พี่บิน
เผาเนี่ยกำลังขับ
ยิงไว้ยิงไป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 
กลับมาถือศพนะ
ปืนไปเฉพาะปืนนะ
คนที่ไม่มีปืน
ศพเหลือสี่ศพเหลือสี่
หลังแตกขวาหลังแตกขวา
ไล่บัมช่วยอะไรได้ไม่เยอะนะบอกก่อน
หลังหมดหลังหมดหลังหมด
คนไม่มีศพไปไหนอ่ะ
อยู่แซนดี้ยังอยู่
กูออกไม่ได้ว่ะต้องต้องเฝ้าศพก่อนว่ะมันเยอะเกินว่ะห้าศพเลยอะเหลือศพเหลือห้านะ
ศพเหลือเยอะมากเลยศพเหลือเยอะจังวะ
ได้เพื่อนได้เพื่อนเล่นไปก่อนเลย
เพราะว่าศพก่อนพี่ใครใครไม่มีศพก็คนรู้ตัวแค่นั้นเอง
ไม่มันน่าจะเป็นคนที่โดนอุ้มว่ะเพื่อนเอ้ยแวน
ยิงตกดิยิงตกดิยิงตกดิ
คนคน
ไม่มันพวกหลายคนมันหลายคน
ใส่ได้อย่างเดียวใส่ได้
ถ้าถ้าเพื่อนเรา
ไม่ยิงคนได้ยิงคนได้เหรอพี่ยิงคนได้ยิงคนได้เหรอพี่ยิงคนได้
ยิงไม่ได้มึงเบียดมึงเบียด
เดี๋ยวไม่จัดเดี๋ยวจัดส่งให้จัดส่งให้ยิงคน
เขาเขาจะเหลือห้าศพไม่ได้เว้ย
เขาอุ้มเพื่อนเราอยู่ไอ้นี่
ตรงตรงที่ไล่ตรงเนี้ยมีมีคนคนคนที่ไม่มีปืนด้วย
กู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 ไม่มีศพเดี๋ยวกูไปเอา
ไปพี่ไปเอาเลยก็ไปเอาเลยไปเอาเลยไปเอาเลย
นำแล้วควันนำแล้วใจเย็น
ไปศพเลย
ศพหน่อยศพเหลือห้า
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยมึงง่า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 ย
คนไม่มีศพอยู่แล้วลงไปลงไปเอาคนไปเอาลงเอาศพ
หล่นมีคนหล่นหล่นเหมือนกันหล่นมาแล้วหล่นมาแล้วใจเย็น
ไอ้หมอเขาจะมาเอาศพแล้วเร็วเขาจะมาเอาศพ
หมอหมอมาศพนะ
ไอหมอจะมาแล้ว
ก่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนกำลังไปเอารอแป๊บรอแป๊บ
คือกูต้องตีไหมล่ะหมอจะเข้าแล้วเนี่ย
ไม่บอกบอกเขาก่อนได้ไหมพี่มัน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 เพิ่งไฟจบเองนะ
นี่หมอหมอเข้าไวจัด
ยังไม่เข้ามา
โดนค่าปรับปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนตายมึงชุบเพื่อนหน่อยคนนึง
คือมันเขาไม่เขาไม่ไม่รอจีเลย
ใครไม่มีศพรีบกลับไปเอาศพเร็วๆ
จบ มาเลยเหรอ
หมอมาหมอมานะจ๊ะฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
เฮ้ยบอก
โอ้พี่เฉิน
พวกไฟจบเว้ย
พี่เฉินน่าพี่เฉินน่าต้องรอจ่ายรอจ่ายแบ็คลิสอีกรอบเหรอพี่
ไอ้ไอ้พี่มีคำถามอะว่าไอ้คีรัตวอลมันมีป่ะวะทำไมมันมันเหมือนไปกดแล้วมันมีคีรัตวอลวะ
L L
L
ใครไม่มีศพมาหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยสาเหตุที่ปืนกูเก็บ
กำลังไปกำลังไป
ไม่แต่เหมือนต้องจ่ายแบ็คดีวันนี้พี่แบ็คดีใกล้จับเลย
ใครมีใครมือใครมือว่างปะใครมือว่างปะ
เหลือสามพี่ศพเหลือสาม
ไอ้กูไม่ว่างเลยนะกูเอาศพไปตรงนี้ไปแล้วนะ
แป๊บนึงกูไปหาเพื่อนให้
ไก ไหนวะไกล
อยู่นี่
เฮ้ยขาดสองคนไม่เหลือสามได้วะฮัลโหล
นี่ไง
ถือต้องถือหมด
พี่เอาศพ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 
ต้องถือหมด
มันต้องถือทุกคนไม่งั้นมันมันไม่พอ
ต้องถือหมดต้องถือหมด
แล้วกูถือแล้วกูถือแล้ว
ใครเขาเนียนขี้เกียจอุ้มวะกูถามจริง
ไอ้โก้
มึงเอาไปขับ OVER
ไม่ได้ถือยังไม่ได้ถือตอนนี้พี่หาศพเพื่อนอยู่
ขี้เกียจอุ้มไม่ได้ถือ
กูไม่ได้ถือ
ไม่ต้องมาถือต้องถือต้องถือ
กูรู้แล้ว
นี่ไงแบ็คดีละผมว่าละเอ้ยต้องไปจ่าย
คนถือ
กูจ่ายเองกูจ่ายเองกูจ่ายเองกูมีเงินอยู่กูจ่าย
มาถือก่อนแต่มาถือซับก่อนพี่
โก้ไม่ยอมถือไอ้โก้อะ
เขียวไปเอาศพเดี๋ยวเขียวไปเอาศพเขียวไปแล้วเขียวไปแล้วเขียวไปเอาศพเลยเขียว
มาศพแล้ว
ไอ้เขียวพี่บินครบแล้วนะถูกไหมสี่สามพอดีโอเค
อย่างนี้หนีเข้าโรงพยาบาลมันก็โดน
แต่จริงควรให้
ใช่ไหม
แต่ควรแต่ควรให้พี่บินให้คนให้พี่บินไม่ถือศพ
ใครใครใครจะไปอยู่กับใคร
ให้พี่บิน
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไปเล่นไปไม่เดี๋ยวถือไปเล่นไปไม่เป็นไร
เพื่อนมึงปะเนี่ย
เออเออ
มันบอกอยากอยู่กับเพื่อนเอาผ่าดำอ่ะ
เพราะมันหายากอยู่แล้ว
อ๋อเพื่อนมันตาย
ไม่มีจีอ่ะ
หายาก
เมื่อกี้ที่ตำรวจที่ตำรวจเข้าอ่ะเพราะไอ้เฮียโจอ่ะห่อกูไอ้สัตว์
เอาเพื่อนมันมาเอาเพื่อนมันมา
โคตรเชี่ย
ไม่แยกห่อก็ดีนะจริงๆแล้วมันไม่แบบ
ไอ้โจไอ้เฮียโจห่อกูมึงคิดดูดิเฮีย
ไม่ข้อตกตรงนี้ให้ครบอ่ะ
ใครยิงเฮียอะไรวะ
ไอ้โจมันนุ่มคนเดียวไอ้โจไอ้โจมันนุ่มคนเดียว
เมื่อกี้เสียงเหี้ยอะไรวะ
เจ้าห่อยังเจ้าห่อยัง
ไม่จะห่ออะไรเด็กสองศพ
คืออะไรนะสองศพเหรอ
กูมาถือแล้วนี่กูก็มาถือแล้วนะ
ครบแล้ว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 
หมดแล้ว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 ไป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 หมดแล้วหมดแล้ว
แยกเลยแยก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 
ถือศพพ่อบิลลี่
นะยี่ห้านะยี่ห้านะยี่ห้าห่อนะ
ผมมี ศพผมมีศพ
รีบไปเรียกเอาศพให้พี่ไปเรียกศพให้พี่แล้วพี่ไปเล่น
เจอไดโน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 
มามา
ห่อตอนไหนอะ
ยี่ห้ายี่ห้า
ยี่ห้าแล้วของผม
ไอแปดดีป่ะพี่ไอแปด
เอาของมึงมาแล้วเหรอ
นะ เออของพี่ยี่สิบสี่
ไหนวะ
ที่เพิ่งยี่สิบสี่
ไม่เท่ากันวะ
ที่จะห่อแล้วที่
กูยี่สิบสามเลย
สายล่างอ่ะ
เฮ้ยรถ
กูยี่สิบสามเลยนะ
รถขั้นใหญ่มึง
นับได้
กูยี่สิบสามเลยนะ
เออพี่เจ็ด
ยี่ห้าแล้วนะยี่ห้าแล้วนะยี่ห้าแล้วนะ
กูยี่สิบสามเลยนะ
ยังยังยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห่อเลยห่อแม่งเลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไม่ไปฟังกู
ใครใครพร้อมแล้วลงรถเลย
เฮ้ย
ลงรถเลย
กูเจอเพื่อนมันอุ้มเพื่อนอยู่หลังคุกนี่ไอ้
โอเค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 
ไม่ต้องห่อได้ไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ
เอากูรถเอา
ฮะ
คุกเข่า
เอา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 
เอาก่อนเอาก่อนอย่าเพิ่งห่อไม่รีบไม่รีบ
ห่อหน่อยห่อหน่อยห่อหน่อย
อะไรนะห่อเลยเหรอ
ห่อเลยก็ได้นะใคร
ตรงไหนวะไอ้เรื่อง
ไปแล้วพี่
ทางไหนมันไปทางไหนมันไปทางไหน
ขับรถไปทางไอ้เนี่ยพี่เสาแปดเสาแปด
อยู่ใช่ปะมันเหินอยู่ใช่ปะ
ห้าสิบห้านะห้าสิบห้าร
ไอ้ ถสีเทาอ่ะพี่ไอ้รถสีเทาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่แป๊บนึง
โอเค
มันอยู่ในโค้งมันอยู่ในโค้ง
ไม่พี่เฉินกล่องซ่อมเหลือเยอะป่ะพี่กล่องซ่อมเหลือเยอะป่ะ
ใช่ป่ะพี่ห่อเลยใช่ป่ะพี่
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
กล่องซ่อมเหลือป่ะพี่เฉินถ้าอยู่ข้างหน้าผมขออะไรเดี๋ยวพี่อยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ พี่เหยิน ไม่อยู่
ไปก่อนนะ
อาทิตย์อาทิตย์ของท่านเหลือปะของท่านมาดิ
อะไรนะ โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกเลยพี่ไปเลย
แท้ไอ้
เอาเลยพี่ไปเลยพี่ไปเดินเลย
โอ้ย
ไปเลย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 
ชอบเลยกูเออเจอตำรวจเลยสัตว์เพิ่งห่อเลยเหี้ย
เฮ้ยกูไล่มันอยู่นะตอนเนี้ยตู่ตรง
พี่โทพี่นำเลยเดี๋ยวผมขับตาม
เจอเขาเก่า
กูห่อกูเจอตำรวจเลยเหี้ย
ยื้อเขายื้อเขา
คือไม่มีกล่องเดียวพี่
พี่เหลือกล่องเดียวอ่ะ
ขับหลุดได้นะพี่เฉินขับหลุดได้นะเอาจริงเหรอเพราะว่า
เออแต่พยายามมันมีรถเขียวมาดิ
โทนี่ฟังพี่โทนี่ไปเจอพี่บนหลังคาโคเคน
ตามตามใดที่ไม่มีฮอ
ไอ้ฮอขึ้นโคเคนฮอขึ้นโคเคนไปแล้ว
ไอ้ไอ้ทิศไอ้ทิศไอ้ทิศลงนี่หน่อยลงรูนี่หน่อยทิศ
ไปแล้วนะหรอ
เขาค่ายเขาค่ายมีฮอ
มันไล่กูฮอ
เขาเหมือนมีตำรวจนะ
โคเคนมีฮอนะครับ
เจ็ดแปดศูนย์ทิศเจ็ดแปดศูนย์
เขาค่ายไปเล่นฝั่งน้ำตกนะเล่นเขาค่ายแต่เล่นฝั่งน้ำตก
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปด
เรื่องรู้เรื่อง
โคตรเยอะกูจะบอกให้
เจ็ดศูนย์แปด
พี่พี่เบม
เฮ้ยหลุดว่ะหลุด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 ตกกูหลุดตกกู
เจ็ดเจ็ดสามน้อยหรือเอราวัณ
โดนฮอแท็กในเมืองนะ
เอราวัณ
อ๋อเอราวัณ
อยู่ตึกแดงหลังตึกแดง
ตัวใหญ่ดิ
แค่ฮอยังไม่
บอกแล้วพี่
ข้างหน้ามีหอเอ้ยข้างหน้ามีตำรวจทิศ
ไอ้กูโดนกด
แต่เหมือนเขาจะหลุดเลย
เขียวหน้าพังเขียวมีใครมีปืนมาช่วยได้ไหม
มี
อะไรพี่ไม่มีไม่มีปืน
มีแค่มึงมีคนเดียวมีแค่มึงคนเดียวที่เล่นได้ตอนเนี้ย
พี่ผมยื้อข้าของค่ายอยู่นะน่าจะได้สักหกสิบ
ไม่บินโดนอะไรเพื่อนหมายถึงว่ามันใช่ปะ
รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้